ช่วงเช้าของวันที่ 6 มีนาคม 2567 เวลา 9:30 น.แกนนำ 3 องค์กรจากเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน และกองทัพธรรม จำนวนกว่า 200 ท่าน ได้ร่วมเดินธรรมยาตราจากสะพานชมัยมรุเชษฐ์ถนนพิษณุโลก แขวงจิตรลดา เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ไปยังกระทรวงการต่างประเทศ ถนนศรีอยุธยา แขวงทุ่งพญาไท เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร ซึ่งในวันนี้ได้มีการยื่นหนังสือเรื่อง ขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ยืนหยัดยืนยันในสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยาม รศ. 125 เพื่อให้คณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ได้ตระหนักถึงการลากเส้นเขตแดนทางทะเล ของประเทศกัมพูชา เพียงฝ่ายเดียวทำให้เกิดข้อพิพาทเรื่องดินแดนทั้งที่ไม่ควรเกิดขึ้น ซึ่งมีผลต่อสิทธิในทรัพยากรทางทะเล และดินแดนเกาะกูด รวมเส้นเขตแดนทางทะเลที่สำคัญของประเทศไทย ว่าเกาะกูดเป็นของไทยแต่ฝ่ายเดียว ทั้งนี้ขอให้ยกเลิกกรอบการเจรจา MOU 44 ที่ประเทศไทยไปยอมรับ การขีดเส้นแบ่งแดนของประเทศกัมพูชาทำให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนขึ้นมา ประชาชนคนไทยจึงขอให้คณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ แสดงจุดยืนต่ออธิปไตยของประเทศไทย จะรักษาอธิปไตยทางทะเลให้ถึงที่สุด บรรยากาศในวันนี้ถึงแม้อากาศจะร้อนมาก แต่พี่น้องมวลชนคนดีก็มีความสุขจากการได้ร่วมยืนหยัดยืนยันทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม และขอยืนยันว่าเกาะกูดเป็นของคนไทย เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ